วัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมสวนของคุณแม่นะคะ ที่คุณแม่ปลูกเองค่ะ คุณแม่มีต้นไม้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีต้นไม้อะไรบ้างค่ะ แม่ปลูกทุกอย่างเลย ชมสวนเสร็จแล้วเรามาปลูกข้าวโพดญี่ปุ่นกันดีกว่าค่ะ
ต้นหนึ่งเม็ดเผือก หนึ่งเม็ดต้น
นี่คือข้าวโพดญี่ปุ่น
แน่นฝักแน่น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 ลูกดก
ต้องอวยพรตอนปลูกด้วย แน่นๆต้องเอาเท้าเหยียบด้วย
ใช่ เคล็ดมันหน่อย สองแถวเพราะว่า
ต้องปลูกห่างกันใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวมันต้นมันขึ้นอย่างนี้
อืม
สูงนี้สูงนี้ โอ้ยเจอก้อนหินอีกอะ อืมไปโหระพา หนึ่งเม็ดหนึ่งต้น แน่นแน่น อย่าถ่ายตรงขาเหยียบ
ถ่ายแล้ว
แน่นแน่น
เนี่ยดูดิ
เนื้อแน่นแน่น เดี๋ยวเขาก็งอก กี่ต้นแล้วไม่รู้
ซองหนึ่งมันสองร้อยกว่าบาท
มันต้องขึ้นทุกต้น
อืม
เพราะที่เขาปลูกกันแหละ
อันนี้เป็นพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะ แบบที่กินสดได้เลย แต่ถ้าอยากอร่อยก็ไปย่างเพิ่มได้อีก
ต้มไม่ได้หรอ
เขาไม่แนะนำให้ต้มแม่
แม่หรอเนี่ย
ใช่ มันจะสูญเสียความหวาน
อ๋อเออน้ำจะไป
ตอนปลูกนี้ต้องดูแลเมล็ดด้วย อย่าให้มดหรือสัตว์มากิน จะมีตัวอะไรมากินเมล็ดแม่เนี่ย อ๋อแม่เอาเท้าเหยียบไปแล้ว
ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ปลูกยังยัง
ยังยัง
ทั้งหมดกี่เม็ดไม่รู้
ปลูกเสร็จก็ลืมจ้ะว่าตรงไหนปลูกไปแล้วบ้าง
ใช่เดี๋ยวระวังเฮ้ยพูดไป แดงกะเพราแดง ใช่มันจะกินหอมก๊อฟชอบถ้าผัดกะเพราต้องเอารุ่นนี้เลยเยหัดไทยชอบใช่เยหัดไทยชอบ
ต้องกะเพราแดงเท่านั้น วิธีการปลูกของแม่ก็คือโรยๆเมล็ดลงไปอย่างเงี้ยเหรอ
เม็ดมันแห้งก็รูดออกมาเดี๋ยวมันก็จะขึ้น
นี่คะน้าใช่ปะ
ใช่ต้นคะน้า ทำไม ตัวแม่แม่ ลูกเล็ก อันนี้
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทานข้าวโพดกันนะคะ นี่คือข้าวโพดญี่ปุ่นนะคะ อ่ะ เอย่าลองกินหน่อยค่ะ กินให้กล้องดูหน่อย หวานไหม หวานไหม อันนี้คือคือสดเลยนะคะ <laughs> อันนี้คือแบบสดนะคะ เขา <laughs> เขาบอกว่ากินได้สดๆเลย ไม่ต้องเอาไปต้ม แต่ถ้าเอาไปย่างนะคะ ก็จะอร่อยกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมากินดูกันนะคะ อืม จะกรอบๆใช่ไหมคะเอย่า ดูคิ้วดิ <laughs> ชอบไหมเนี่ย สรุปชอบไหม แต่อีกก็ว่าอร่อยนะ